ใช้ความคิดให้มาก ใช้ปากให้น้อย ท่านผู้ฟังครับ คำว่าคิดก่อนพูดและลงมือทำให้มากกว่าคำพูดนั้น ก็เชื่อว่าเป็นคำที่หลายๆท่านก็มักจะได้ยินกันมานานแล้ว แต่ทว่าก็กลับมีน้อยคนนักที่สามารถจะทำได้ตามคำพูดที่ว่านี้ ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเพราะเป็นเรื่องที่ยากหรือเป็นเรื่องที่ลำบากอะไรหรอกครับ แต่ทว่าโดยปกติของคนเราทั้งหลายโดยส่วนมากนี้ เราก็มักถนัดที่จะพูดมากกว่า โดยก็หารู้ไม่ว่าการพูดให้น้อย คิดให้มาก ทำให้เยอะ ก็เป็นหนทางที่ดีกว่ากันเยอะครับ ธรรมชาตินี้ก็ได้สร้างให้เรามีสองหูและก็หนึ่งปาก ซึ่งนั่นก็เป็นนัยยะเพื่อที่จะให้ฟังมากกว่าพูด แต่ทว่าคนส่วนใหญ่นั้นก็กลับได้ทำตรงกันข้าม ก็คือเอาแต่พูดมาก แล้วก็ไม่คิดที่จะฟังใครเลย ก็จึงอยากที่จะขอให้ทุกท่านได้หัดที่จะฟังให้มาก บางคนที่เขาพูดเยอะ พูดไปแล้วแต่ก็ทำไม่ได้อย่างที่พูด หรือมัวแต่พูดก็จนลืมที่จะฟังคนอื่น ก็เพราะในเวลาเมื่อเราพูดมาก สติที่จะรู้ตัว สมาธิของเรานั้นก็จะค่อยๆลดน้อยลง และเมื่อไม่มีสมาธิ โอกาสในการที่จะขาดสติสัมปชัญญะก็จะมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จึงไม่ควรที่จะพูดให้เยอะ หรือพูดให้มาก และหากว่าเมื่อเรามีโอกาสที่จะได้พูด ก็ควรที่จะพูดแต่ในเรื่องที่ดีที่จะนำประโยชน์มาให้ตนเองและผู้อื่นจะเป็นการดีกว่าครับ ในตอนที่รู้สึกว่าตนเองมีอารมณ์โกรธหรือโมโห ก็อย่าเอาแต่พูดเพราะอารมณ์ ทางที่ดีนั้นก็ขอให้ได้หันมาฝึกตัวเองให้เป็นคนที่พูดน้อยลง และรับฟังให้มากขึ้นจะดีกว่า ก็เพราะว่าการฟังก็จะทำให้มีสติ มีสมาธิกับเรื่องที่ฟัง คนเรานี้ก็ควรจะฟังให้มากกว่าการพูด เพราะถ้ามัวแต่พูดก็จะหมดโอกาสที่จะฟัง ก็ขอให้อย่าได้ลืมว่าการฟังนี้ สามารถที่จะสร้างความสำเร็จได้ดีกว่าการพูด และคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็จะฟังมากกว่าพูด ก็เพราะว่าการฟังนั้นก็จะทำให้เกิดความคิดและปัญญา อันสามารถจะนำเรื่องที่ฟังนี้ไปต่อยอดได้หลากหลายมากขึ้นครับ ต่อมาก็คือการพูดให้น้อย และก็ต้องใช้สมองคิดก่อนที่จะพูด คิดก่อนพูดนี้ก็เป็นประโยคทองที่เชื่อว่าหลายท่าน ก็คงจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆ แต่ว่าก็กลับมีน้อยคนนักที่จะสามารถทำได้จริงๆ บางคนเมื่อนึกอยากจะพูดก็พูดออกไปเลย ก็เลยไม่คิดว่าคำพูดที่ออกจากปากนั้น มันจะส่งผลอะไรมาบ้าง แต่นอกจากการคิดก่อนพูดแล้ว เราก็ต้องคิดให้มากด้วย ขอให้ไตร่ตรองให้ดีจริงๆ ก่อนที่จะพูดอะไรออกไป